สวัสดีครับส่อง YouTube น้องมีตังค์ครับผมสวัสดี ปีใหม่สงกรานต์แล้วพี่น้องวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไก่นมพี่น้อง ไก่นมรอคัดพี่น้อง ไก่นมรอคัดพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้เป็นสายมารอเด้อพี่น้องเด้อ มารอ มา สู่บ่ได้รอเงาพี่น้องพี่น้อง มารอสายมารอตัวนี้ ชุดนี้มีอยู่หกเจ็ดตัวพี่น้องตัวนี้ก็เป็นออกนี่เหลี่ยมจะหน่อยพี่น้องตัวนี้ พอได้กัน คนละแม่ ออกเป็นนกเหลี่ยมๆแต่บ้านลูกพี่น้องบ้านไหนเช็คเบิ้งรอเช็คก็พี่น้องรอเช็ค ตัวนี้ก็จะเป็น นะพี่น้องพ่อแม่พ่อแม่เดียวกันเบิดพี่น้องแต่ว่า พอเดียวกันคนละแม่ ตัวนี้ มีอยู่เจ็ดโตพี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้องคู่เพิ่นตัวนี้คู่กัน รอเช็คพี่น้องตัวนี้ก็มาพามาเบิ่งไก่ ตัวนี้ช่ำไว้พี่น้อง ตัวแดงตัวนี้ร้อยสองสองหนึ่งสองสองพี่น้องไก่ เก้าเดือนสี่สิบเดือนแล้วพี่น้อง ร้อยหน่อยจ้าหน่อย ตัวนี้ตัวนี้เหลี่ยมดิพี่น้องพม่าตัวนี้พม่ามีเหลี่ยมแข้งหน้าเสิร์ฟตลอดพี่น้อง ตัวนี้สาขาวก่อน ทำเนื้อทำตัวไว้พี่น้อง อีกประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องจะออกตัวนี้ จะออกไหลแข็งสองยกคือกัน ตัวนี้เป็นพีของเจ้ายมทูตแม่ด้วยกันพี่น้อง คนละพอแต่เป็นเป็นพี ตัวนี้ก็ออกตัวนี้ก็รอกันพี่น้องออกรอนิดๆตัวนี้สิ เช็คมาสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วพี่น้อง เป็นเอี้ยว ตีเชิงที่เป็นพาเอี้ยวพี่น้อง หัวลางแม่นแม่นหัวลางพี่น้องตัวนี้ ก็สิออกไปไหลแข็งสองยกพี่น้องตัวสาขาวตัวนี้ ว่าเป็นเมได้กันเจ้ากับยมทูตเจ้าเท่าพี่น้องที่ออกไปชนะ ไอ้อันกันน้อยพี่น้องอันกับ สิบกว่านาทีนะพี่น้อง อันนี้ก็รอกันพี่น้องตัวนี้รอกัน เนื้อทำตัวไว้พี่น้องจะออก ไปสองยก ตัวนี้ก็ ไก่นมเก้าเดือนสิบเดือนแล้วพี่น้องเก้าเดือน ร้อยสองหนึ่งสองสอง อย่างล่อไปพี่น้องตัวนี้มีเหลี่ยมแล้วพี่น้องตัวนี้เหลี่ยมมีแข้งหนา มีแข้งหนามีเหลี่ยมมีแข้งหนาตัวนี้ เตะสองเตะมาสองเที่ยวแล้วพี่น้องเตะบ่เคยได้เพิ่งเตะได้สิบนาทีสองเที่ยวแล้วยังบ่ทันได้เบิ่งแผลอยู่พี่น้อง แต่ตัวนี้สิเป็นสิออกมักหนาข้างพี่น้อง ข้างมีเหลี่ยมแข้งหนาเสิร์ฟตลอดตัวนี้ รับประกันแข้งหนาเสิร์ฟตลอด ทำเนื้อทำตัวไว้พี่น้องตัวนี้จะ สิออกไหลแข้งอยู่ ไก่หนุ่มก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้อง ออกแบ่งถ้าไปชื่นชอบก็แบ่งพี่น้อง แบ่งกันไปเล่น ตัวนี้ก็รอเช็คเจ้าเท่าพี่น้อง สีเทาสีเทามีสองตัว เทาทอง สองตัว ตัวนี้ เช็คมึง หานาทีแล้วพี่น้องอันนี้เช็คกับไก่ต่างสุ่มแต่ว่าของเพิ่นของเขาแข็งกว่า เขาแข็งโพดมันเป็นแต่มันเบิ่งบ่ทันออกพี่น้องแต่วางการวางแข็งมีเหลี่ยมมีล่ะ วางแข็งบ่ทันได้เป็นพี่น้องแต่ว่าเหลี่ยมมี เช็คกับไก่คนละสุ่มแต่ว่าของเขาแข็งกว่าก็เลยบ่เป็นตาเบิ่งพี่น้อง ไก่นี่ใหม่โพดบ่ทันเฮ็ดหยัง ตัวนี้ก็ เช็คเบิ่งหานาทีแล้ว ตัวนี้มักหัวลางพี่น้องแม่นหัวลางๆ เห็นแววแล้วแต่ว่ารออีกสิเช็คอีกครั้งที่สองครั้งที่สาม รอให้มันหน้าหายกันหน่อยสิเตะอีกพี่น้อง แต่ตัวนี้เป็นหมาล่อพี่น้อง หมาล่อตัวนี้หมาล่อ ตัวนี้คอกน้องของเจ้ายมทูตคือกัน ติดสายของยมทูตอยู่ตัวนี้ตัวนี้พอเพิ่นส้นเงินแสนมาพี่น้องไปฝากผสมเข้ามาพี่น้อง นี่สิเป็นออกล่อๆ ออกล่อๆตบพี่น้องแข้งหน้ามีแข้งหน้า ตัวดูวิ่งผ้าวิ่งแล้วก็ตบ ชุดนี้มีมีครูอยู่สามตัวพี่น้อง ครูเพิ่นมีสามตัวตัวนี้ร้อยประมาณสอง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 สามนี่ ไก่ แปดเดือนพี่น้อง แปดเดือนสิเก้าเดือนแล้วพี่น้องนะไก่ตัวนี้ ร้อยสิได้อยู่สองหาขึ้นพี่น้องสองหาสองหก แต่ตัวนี้สิได้ตัวเท่าตัวนี้สิได้อยู่ สองหกสองเจ็ดพุ่นละพี่น้องดีบ่ดีอาจจะสองแปดก็ได้ตัวนี้ตัวนี้จับสวยจับยาว งาม จับยาว สิสิได้อยู่สองหกขึ้นพี่น้อง ตัวนี้ แต่ตัวเท่าตัวนี้สิ กระดูกดีพี่น้องกระดูกดีจับตัวนี้ยังมันสองสองสองสามสิได้อยู่สองหาขึ้นอยู่พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้มักหัวลางๆเลยพี่น้องหัวลางๆเลย แม่น แต่ว่ารอให้เช็คก่อนเช็คให้ชัวร์ก่อนพี่น้องค่อยสิแบ่ง แบ่ง บ่แม่นว่าไก่บอดี้เด้พี่น้องบ่แม่นว่าสายบอดี้เด้พี่น้อง ในนี้ก็มีสายเลือดดังคือกันนะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอ่ยนาม สายเลือดเฮาก็ดีคือกันพี่น้อง แต่ว่า บ่ได้เอ่ยนามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาพาเลยต้นนั้นพอเพิ่นส้น เงินแสนมาพี่น้อง ชนะ แปดหมื่น มาพี่น้องต้น พอ ตัวนี้คู่นี้มีรุ่นรุ่นสมรุ่นหลังมานี่หลายพี่น้อง จะออกเป็นล่อๆมาล่อ ติดสายเลือดดังคือกันนะแต่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอ่ยนามแต่มันแค่สายเลือดมันตามสายเลือด เอาเอามาลงตัวแม่เฮาก็สายเลือดดังคือกันพี่น้องแต่ว่าเฮาเอามาพัฒนา ด้นแล้วพี่น้องมันก็เลยมาเติมแน่ แต่ตัวนี้เป็นสายเลือดของมหานคร สันล้านสันเลนล่ะพี่น้องนะสายเลือดมหานคร เอามาผ่าของเฮาพี่น้องตัวนี้หัวลางๆแม่น แต่ว่าท่านเห็นเชิงชนปานใดพี่น้อง ตัวนี้เห็นเช็คกลางซุ่มแล้วเพิ่นเอามาเช็คหานาที หัวลางๆพี่น้อง แม่นตัวนี้แม่นหัวลางๆ มันก็เปิดแบงบ่แม่นว่าไก่ เบาๆบ่ดีเด้พี่น้อง เพราะว่า ซุ่มน้องมีตังเนี่ยบ่แม่นสายสิไปชนพี่น้อง สายไอ้เชิงพาณิชย์เลี้ยงแล้วก็แบ่งพี่น้องแบ่งเฮาไปเล่นกัน แต่ก็เหลือก็เอาออกชนคือกันพี่น้องเหลือก็เอาออก เล่นออกหยังคือกัน ตัวนี้ไก่นมกำลังเริ่ม สิมีแน่แล้วพี่น้อง นะ เอ ซี เพิ่นนี่เข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ซีสิเข้ามาเบิ่ง มาเบิ่งไก่นมนำ ตอนนี้บ่ทันได้มาดอกพี่น้อง นางสงกรานต์เพิ่นมา รอเพิ่นมาเบิ่งเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งไก่นม แล้วก็เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ออกไป อันนี้ สิออกไปให้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวได้ก็ กดติดตาม เด้อพี่น้องเด้อ